สหพันธ์เทนนิสนานาชาติหรือ ITF แถลงการว่ามาเรีย ชาราโปวานักเทนนิสมือ 7 ของโลกชาวรัสเซียวัย 28 ปี ถูกห้ามลงแข่งขันเทนนิสตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม เพื่อรอผลพิจารณาคดีจากการประชุมจากทุกฝ่าย หลังจากชาราโปวามีผลเลือดผิดปกติ เนื่องจากมีสารต้องห้ามประเภทเมลโดเนียม ระหว่างลงแข่งขันเทนนิสออสเตรเลียนโอเพ่นเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ
A lot. I was getting
ขณะที่ชาราโปวาแถลงการว่ายินดีรับ ผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่
every couple of months I had
เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมกับขอโทษที่ต้องทำให้แฟนกีฬาต้องผิดหวัง
irregular EKG results, as well as
ที่สำคัญชาราโปวาคาดหวัง ว่าจะได้โอกาสกลับมาลง
medication for
แข่งเทนนิสอีกครั้งในเร็ววันนี้
diabetes with a family history of diabetes.
นอกจากนั้นชาราโปวายังให้เหตุผลว่าเธอไม่ทราบมาก่อนว่าสารชนิดนี้เป็นหนึ่งในสารต้องห้าม ที่บรรจุเข้ามาใหม่ในปีนี้ เนื่องจากเธอใช้สารนี้ตั้งแต่ปี 2006 เพื่อรักษาปัญหาเรื่องสุขภาพ และป้องกันความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน โดยชาราโปวาเคยคว้าแชมป์แกรนด์สแลมครบทั้ง 4 รายการ เมลโดเนียมเป็นสารที่นำมาใช้รักษาการบาดเจ็บหน้าอก เนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และโรคหัวใจล้มเหลว แต่นักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่าเป็นสารเพิ่มความแข็งแรงให้แก่นักกีฬา จึงไม่อนุญาตให้ใช้ในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่สามารถพบได้ในประเทศรัสเซีย ลัตเวีย และยุโรปฝั่งตะวันออกครับ
Years were about mastery
ต่อกันที่เพตันแมนนิงควอเตอร์แบ็ก
and about working to master every aspect of the NFL game.
วัย 39 ปีที่นำทีมเดนเวอร์บรอนโกส คว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ครั้งล่าสุด
Well, don't believe me,
ประกาศเลิกเล่น
because every moment, every drop of sweat, every bleary-eyed night of preparation, every note I took, and every frame of film I watched.
อเมริกันฟุตบอลอย่าง เป็นทางการ ทั้งน้ำตาครับ หลังจากแมนนิงลงเล่นมานานถึง 18 ปี และ คว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ได้ 2 สมัย เพตันแมนนิงลงแข่งครั้งแรกให้กับทีมอินเดียนาโพลิสโคลท์ในปี 1998 ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมบรอนโกสในปี 2012 โดยแมนนิงคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ MVP ในฤดูกาลปกติ 5 ครั้ง รวมถึงยังเป็นเจ้าของสถิติสูงสุดตลอดกาลของ NFL ไม่ว่าจะเป็นการขว้างทำระยะรวมสูงสุด 71,940 หลา และขว้างทัชดาวน์รวมสูงสุด 539 ครั้งครับ